วันนี้ว่าด้วยเรื่องของหูฟังสำหรับการเล่นเกมครับ เพราะว่าการดีไซน์นั้นเนี่ยเป็นแบบครอบทั้งใบหูไปเลย คลิปเดียวมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกครับดีไซน์แบบเรียบหรู มีสีดำสีขาวให้เลือกนะครับ รูปแบบการเชื่อมต่อเป็นแบบพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร และอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่ดีไซน์ดูดุดันขึ้นมา มีไฟ อาร์ จี บี เท่ๆมาให้คุณด้วย สีสันของตัวหูฟังก็เลือกด้วยกัน สาม สีครับ มีสีดำสีขาว และก็สีชมพู ซึ่งตัวเลือกในหน้าการสั่งซื้อนะครับมีการ add-on เพิ่มหูแมวเข้าไปด้วย โอ้โห หลากหลายตัวเลือกมากๆ ความแตกต่างที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเขาจะต้องเสียบสาย ยู เอส บี Type A เข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ด้วย เพื่อให้มีไฟเลี้ยงไปยังบริเวณไฟ อาร์ จี บี นั่นแหละ หลักๆแล้วนะครับทั้งสองรุ่นนี้จะมีไมโครโฟนเหมือนๆกัน ตัวขนาด driver ที่มันเท่ากันอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร เริ่มด้วยชื่อรุ่นครับ Fantech Valor MH แปดสิบหก ครับ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดร้อย กว่าๆนะครับนั่นแน่นอนแหละว่าตอนนี้เขามีโปรครับ ใครที่พลาดงาน Commart ไป อืม อย่าเพิ่งเสียดายกันครับ ในหน้าของ online store ก็ยังมีส่วนลดเช่นเดียวกันนะครับ ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อย่างเช่น Sony PlayStation สี่ Sony PlayStation ห้า รองรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จะมีแค่เพียงขอบๆที่เป็นสีฟ้าและสีดำนะครับ การดีไซน์ประมาณนี้ผมเชื่อว่ามันดูหรูหรามากๆนะครับ เพราะว่าการใช้สีสว่างเนี่ยไม่ค่อยจะพบเห็นได้ในอุปกรณ์เกมมิ่งกันนะครับ ear cup นะครับ หรือว่าส่วนที่จะครอบใบหูของเราไปจะเห็นว่ามันเอียงได้นิดหน่อยแบบนี้ เพื่อรับกับองศาหูของเราณขณะใช้งานนะครับ แล้วก็การปรับขนาดเนี่ยจะเป็นลักษณะการยืดเข้ายืดออกแบบนี้อาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ถือว่ามีมาให้แบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของไมโครโฟนครับ ไมโครโฟนนั้นถูกติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย เวลาเราจะใช้งานก็เพียงแค่ดันไปข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็พับเก็บขึ้นมาด้านบนแบบนี้ได้นะครับ จะไม่สามารถถอดแยกออกจากกันได้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะพกพาไปไหนก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะติดอยู่กับตัวมันแบบนี้เลย มาดูตรงนุ่มๆนิ่มๆตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ความรู้สึกจากการที่ได้สัมผัสลงไป นิ่มมากๆ นิ่มจริงๆนะ ผมรู้สึกว่ามันนิ่มพอๆกับไปบีบถุงพลาสติกที่ใส่น้ำไว้อยู่ในนั้นเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานระยะยาวๆเนี่ยรู้สึกว่าไม่น่าปวดหัว ไม่ได้ถูกบีบรัดมากจนเกินไปนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งเว้ยคือหูฟังครอบใบหูแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับทุกรุ่นอยู่แล้วนั่นก็คือความร้อนสะสมนะขณะที่เราใช้งาน มันไม่ค่อยมีรูระบายอากาศมาให้ครับ ด้านในมันก็เป็นการปิดทึบไปแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็แค่บอกไว้ใช้ในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ สายระหว่างกึ่งกลางนะครับ อาจจะห่างจากตัวหูฟังไม่มากเนี่ยประมาณสัก สี่สิบ เซนติเมตร จะมีตัว control ในเรื่องของการเปิดปิดไมโครโฟน วิธีการเปิดปิดครับ สไลด์ขึ้นเปิดสไลด์ลงปิด ด้านข้างครับมีการปรับระดับความดังของหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการปรับระดับความดังนั้นไม่ได้เป็นการไปสั่งให้ตัวโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเราเร่งเสียง สายเนี่ยมีความยาวโดยทั้งหมดทั้งสิ้นนะนับตั้งแต่ไอตัวขั้วของหูฟังเนี่ยจะยาวทั้งหมด สอง เมตรครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นที่เป็น อาร์ จี บี ยาวเท่ากันครับ ลักษณะสายครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ มันคือสายถักที่ให้ความคงทนแข็งแรงครับ เวลาเรานำหูฟังแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยไปใช้งานเราคงจะเจอปัญหาว่าสายมันพันกันบ้างแหละ สายมันอาจจะหักในบ้างแหละ ซึ่งวิธีการที่เราใช้สายถักแบบนี้เนี่ยจะทำให้อายุการใช้งานมันคงทนกว่านะครับ และสายไม่พันกันด้วยเห็นไหมเนี่ยผมลองแกล้งๆขยุมขยุมเลย คลายตัวออกมาได้ง่ายมากๆนะครับ มาดูกันที่ปลายสายครับ ปลายสายนี้มีข้อต่อมาให้เราอีกหนึ่งชุดอ่ะนี่เลยเราจะเห็นว่าด้านหนึ่งเป็นการเสียบ สามจุดห้า มิลลิเมตรที่เป็นตัวเมียนะครับ และแตกออกมาเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรที่เป็นขั้วสีเขียวและก็ขั้วสีแดงนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณใช้กับโน้ตบุ๊กทั่วๆไป กับมือถือกับเครื่องเล่นเกมทั่วๆไป คุณเสียบสาย ที อาร์ อาร์ เอส เข้าไปได้เลย มันจะเป็นขั้วสีดำสามขีดแบบนี้ครับคุณผู้ชม เราจะสามารถใช้ฟีเจอร์ฟังเสียงและไมโครโฟนได้ตั้งแต่ต้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็น พี ซี พี ซี เนี่ยเขาจะมีรูต่อ สามจุดห้า มิลลิเมตรที่ทาง sound card แยกออกไปแต่ละการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นลำโพงเป็นสีเขียว ไมโครโฟนอาจจะเป็นสีชมพู สีดำอาจจะเป็นซับวูฟเฟอร์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สังเกตพอร์ตตรงนี้ดีๆ แปลว่าสายนี้เป็นการแยกเพื่อไปต่อกับ sound card คราวนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปฟังตัวอย่างเสียงที่ได้จากหูฟังรุ่นสีขาวเรียบหรูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงที่ได้นั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาพูดความคิดเห็นกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ชีวิตบางคนดิ้นรนจนเกินคำว่าพอดี ที่มีก็ดูว่าน้อยอะไร ได้มาก็ยังไม่ค่อยพอใจ
ถ้าฉันไม่ลืมเรื่องเรา แบบนี้แล้วมันจะผิดหรือเปล่า ดังรถที่เคยลิ้มลอง และรักตั้งแต่แรกเจอ รักก็คือรัก จะลบยังไงก็คงไม่จาง ดังเปลี่ยนไว้ ให้เป็นน้ำเปลี่ยนฉันให้ไม่รักเธอคงไม่ได้
เมื่อเราฟังเสียงที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากทางหูฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับเสียงที่ได้จากไมโครโฟนฝั่งเราถูกถ่ายทอดไปให้เพื่อนได้ยินได้ชัดเจนแค่ไหนเดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างเสียงกันครับว่าหูฟังตัวนี้นั้นเอาอยู่หรือเปล่าเพื่อนเราได้ยินชัดเจนหรือไม่และนี่คือเสียงที่ได้จากหูฟัง Fantech Valor รุ่น MH แปดสิบหก ครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นดีไซน์เรียบหรูสีขาวอย่างที่ผมบอกเอาไว้นะครับปรับองศาไมค์ให้อยู่ระยะใกล้ปากประมาณสักหนึ่งกำปั้นจะเป็นระยะที่ดีที่สุดและเสียงจะคมชัดที่สุดตอนนี้ผมอยู่ในห้องที่เงียบมากๆไม่มีเสียงรบกวนไม่ได้เปิดเพลงใดๆทั้งนั้นเดี๋ยวผมลองเงียบให้ดูว่าจะมีเสียง noise หรือว่าเสียงแทรกเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่านี่ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้พูดเสียงรอบข้างก็ไม่ถูกเก็บเข้าไปในตัวไมโครโฟนด้วยเท่ากับว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะเล่นเกมและตั้งสมาธิเพื่อนก็จะมีสมาธิเหมือนเราด้วยนะครับเดี๋ยวคราวนี้ด้วยความที่ว่าไมโครโฟนตัวนี้เขามีเทคโนโลยี noise cancellation นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้มันกวนๆเสียงกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงเพลงนั้นจะเข้าไปในระบบมากน้อยแค่ไหนอ่ะลองดู อ่าตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในระยะใกล้ๆกับเครื่องส่งเพลงนะครับก็คือมือถือนั่นแหละที่เปิดอยู่ซึ่งแน่นอนแหละว่าเพลงเนี่ยมันก็เข้าไปในไมค์ประมาณนึงนะครับไม่ได้ถือว่าดังมากจนเกินไปเพราะว่าเราเปิดไกลๆไงแต่ผมว่าเทคโนโลยีการตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันก็ไม่ได้ตัดจนหายไปซะทีเดียวนะครับไม่เหมือนกับไมโครโฟนของตัวหูฟังบลูทูธบางรุ่นนะครับที่ตัดเสียงรอบข้างซะหายเกลี้ยงเลยเอาเป็นว่ามันก็ยังพอได้ยินบรรยากาศอยู่คร่าวๆเดี๋ยวเราลองไปทดสอบรุ่นถัดไปครับที่ว่าเป็นรุ่นตัวสีดำ MH แปดสิบเจ็ด ครับรุ่นนี้เนี่ยชื่อว่า Fantech Blitz อ่ามีตัว Z แบบนี้ด้วยรหัส MH แปดเจ็ด ครับรุ่นนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นรุ่นพี่จากรุ่นเมื่อกี้เพราะว่าออกมาต่อๆกันเลยนะครับซึ่งการรับประกันก็เช่นเดิมครับสองปีเสียเปลี่ยนใหม่ไม่มีซ่อมด้านล่างครับฟีเจอร์บอกอะไรเราบ้างแน่นอนเรามีในเรื่องของการใช้งานที่เป็นลักษณะการครอบใบหูปรับความยืดหยุ่นได้แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี มีระบบตัดเสียงรบกวน driver ขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรเท่าๆกันด้านหลังเป็นอย่างไรครับโอ้โหรายละเอียดอย่างครบถ้วนชัดเจนและก็ที่กล่องด้านข้างนะครับที่มีรายละเอียดไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเมื่อกี้เลยนั่นก็คือ compatible นะครับหรือว่าความเข้ากันได้กับอุปกรณ์อื่นไม่ว่าจะเป็น Mac พี ซี Xbox PlayStation Nintendo Switch แล้วก็ปิดด้วยมือถือของเรานั่นเองนะครับ แน่นอนแหละครับ สามารถใช้ร่วมกับโปรแกรม TeamSpeak Discord Skype แล้วก็ปิดท้ายด้วย Mumble Interface ของรุ่นนี้จะเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรบวก ยู เอส บี พูดง่ายๆสั้นๆแบบนี้พาดูตัวพระเอกกันเลยดีกว่าครับ นี่อยู่ในแท่นสวยๆเลย แท่นนี้ที่แขวนหูฟังก็เป็นของ Fantech นะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถซื้อตัวนี้ไปแขวนหูฟังเท่ๆได้ด้วย ความแตกต่างเรื่องแรกคือมันหนากว่าครับ ไอ้นุ่มนิ่มด้านบนเนี่ย ตรงส่วน ear cup บ้างดีกว่า รุ่นนี้จะไม่สามารถ rotate ได้เห็นไหมว่าไม่สามารถขยับได้เลยนะครับ ไอ้ตรงเบ้าที่ครอบใบหูของเราอ่ะแต่ว่าด้านในเนี่ยก็ยังเป็นโพรงใหญ่ๆอยู่นะครับ ในฝั่งของตัวนุ่มนิ่มนี่โอ้นิ่มพอๆกันครับ บีบเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ปรับระดับได้นะครับ หัวใหญ่หัวเล็ก แต่รู้สึกว่ารุ่นนี้จะปรับได้เยอะกว่านะเมื่อสักครู่นี้นะ ด้านข้างเป็นไง โอ้โห ตรงนี้ขอเชียร์เลยครับ สัญลักษณ์ด้านซ้ายด้านขวานั้นโดดเด่นมากๆ หันด้านข้างปุ๊บจะเจอทันที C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  ตรงนี้เนี่ยคือไฟ อาร์ จี บี ที่มันจะลอดแสงออกมาได้นะครับ ปิดท้ายด้วยโลโก้ Fantech ในฝั่งของไมโครโฟนครับ รุ่นนี้ยังคงเหมือนเดิมครับ ถอดออกไม่ได้ครับ ติดออกมาจากโรงงานเลย วิธีการพับเก็บก็อาจจะดูไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันเป็นลักษณะประมาณนี้ งอไปด้านหลังแล้วมันก็รู้สึกว่ามันจะคืนตัวออกมานิดนึง เวลาเราใช้งานเราก็ง้างออกมาด้านหน้าแบบนี้ครับ ด้านขวาของตัว control นะครับก็จะมี on กับ off ก็คือเปิดปิดเสียงไมโครโฟนนั่นเอง สมมุติว่าเราพูดคุยจนพอแล้วปิดไมค์ดีกว่า กดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปกดจากตัวโปรแกรม เพราะว่าเรากำลังอยู่ในเกมอยู่ ด้านซ้ายมือครับจะเป็นการหมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้ ซึ่งวิธีการควบคุมก็เหมือนเดิมครับ คือไม่ได้เป็นการสั่งคอมพิวเตอร์ว่าเป็น volume up หรือ volume down สายยาว สอง เมตร แบบที่บอกไปแล้วก็ยังคงรูปแบบสายถักแบบนี้อยู่เพื่อความคงทนครับ ปลายสายสัญญาณอย่างที่บอกว่า interface เป็นแบบ ยู เอส บี Type A บวกกับ สามจุดห้า มิลลิเมตรที่เป็น ที อาร์ อาร์ เอส แต่เวลาเราต่อกับโทรศัพท์มันไม่มี ยู เอส บี Type A ให้เสียบไฟ อาร์ จี บี ก็จะไม่ติดขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อสังเกตของรุ่นนี้คือตอนแรกผมนึกว่า ยู เอส บี Type A กับ ที อาร์ อาร์ เอส ที่เป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรเนี่ยสามารถจะสลับกันใช้งานได้ ยกตัวอย่างครับ บางวันผมอาจจะอยากเสียบ ยู เอส บี อย่างเดียวเพื่อฟังเพลง เพราะว่าสายมันจะไม่ต้องระยงระยางใช่ไหม การใช้งานตรงนี้นั้นจะไม่รองรับนะครับ มันไม่ใช่หูฟังสำหรับการรับเสียงด้วย ยู เอส บี Type A แต่เป็นการจ่ายไฟเท่านั้น สร้างความเข้าใจไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากฟังเสียงอย่างเดียวไม่เอาไฟให้เสียบผ่านสาย สามจุดห้า อันนี้อ่าหัวเล็กๆแบบนี้ครับ ในกล่องในเซตนะครับจะมีสิ่งนี้มาให้เหมือนเดิม นั่นก็คือตัวแปลงจาก ที อาร์ เอส นะครับให้กลายเป็นสายพอร์ตสีเขียวกับสีแดงชมพูแบบนี้เพื่อต่อกับ พี ซี ที่อยู่ตามบ้านของเรานั่นเอง หลักๆแล้วเราพูดถึงการดีไซน์หมดแล้วเช่นเดิม เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างเสียงกันว่าเสียงจะเป็นอย่างไรครับ <laughs> จังหวะซิทคอม
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼 잡혔다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도.
캄캄한 이곳에 light up the sky. If you love boy, I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좀 가. Then like 하나 둘 셋. How, how you like that? You gonna like that? Da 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 da. You like that?
จะโทษดิน จะโทษน้ำ จะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วหนีไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกัน ก่อนเราเคยมีความรัก ทุกอย่างระหว่างเราสองคน เมื่อก่อนเราเคยมีความฝัน อยู่ตรงกลางระหว่างเราสองคนแต่ฉันวันนี้เห็นเมฆหมอกร้ายเข้ามาปกคลุมหัวใจและเห็นเธอกำลังไปกับใครคนนั้นอีกคน
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป ฮ่า ฮ่า
หลังจากที่เราได้ฟังตัวอย่างเสียงที่ได้จากหูฟังไปแล้ว เราไปฟังตัวอย่างเสียงที่ได้จากไมโครโฟนกันต่อดีกว่านะครับว่าจะเป็นลักษณะประมาณไหน และนี่นะครับคือเสียงที่ได้จากหูฟัง Fantech Blitz MH แปดเจ็ด เป็นหูฟังที่มีไฟ อาร์ จี บี อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับสำหรับความชัดของเสียงไมโครโฟนนะครับเราก็มาทดสอบให้ดูใน part นี้ เราอยู่ในห้องที่เงียบๆไม่มีเสียงรบกวนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปสังเกต noise หรือว่าเสียงรบกวนรอบข้างดีกว่าว่ามันจะเงียบจริงหรือเปล่า โอ้โห เรียกได้ว่าเสียงที่บริเวณโดยรอบนี่ถูกตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเวลาเราเล่นกงเล่นเกมบางครั้งเราอาจจะกำลังใช้เทคนิคพิเศษก็คือตั้งสมาธิเนี่ย เออ มันจะได้รู้สึกว่ามันเงียบจริงๆนะครับ เพื่อนที่อยู่ในทีมก็จะไม่มีการรบกวนเสียงกันด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละเมื่อกี้เรา test noise cancellation ไปแล้วนะครับ กับรุ่นสีขาว เดี๋ยวมาดูว่ารุ่นสีดำตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้มากน้อยแค่ไหน เปิดเพลงมารบกวนกันอีกหนึ่งครั้งครับ อ่าแน่นอนนะครับว่าความดังของเพลงนั้นเท่าเดิมนะครับเสียงพูดของผมก็ดังอยู่ที่ระดับเท่าเดิมไม่ได้แกล้งกันนะครับอันนี้คือการทดสอบให้เห็นด้วยภาพและเสียงอย่างชัดเจนนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการนำหูฟังตัวนี้ไปใช้ในการเล่นเกมไปใช้ในการ stream นะครับหรือว่าไปใช้ในการพากย์คลิปวิดีโออะไรก็แล้วแต่เฮ้ยมันเอาเรื่องอยู่นะครับโดยการที่ถ้าต่อโน้ตบุ๊กก็จิ้มสายเดียวต่อคอมพิวเตอร์ก็จิ้มเป็นสองสายที่เขาให้อะแดปเตอร์แยกมาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องถัดไปกันครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายเรื่องเสียงด้วยความรู้สึกกันครับเราพูดผ่านไมค์ของ Fantech ไปเลยละกันนะครับด้วยความที่ว่าอยากจะให้เห็นว่าเวลาพูดกันจริงๆแล้วคุณภาพเสียงเป็นอย่างไรอะเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากความรู้สึกด้านเสียงของรุ่นตัวสีขาวก่อนหรือว่า Fantech MH แปดหก นะครับรุ่นนี้เองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเสียงที่ได้นั้นทำออกมาได้ดีนะคือรุ่นนี้เนี่ยเมื่อเราใช้ฟังเพลงเสียงแหลมเสียงกลางมันใสกว่ามากชัดเจนกว่าย่านอื่นๆเสียงร้องเสียงพูดเนี่ย balance ออกมาได้ดีมากๆและการที่เราใช้หูฟังแบบครอบใบหูแบบนี้เนี่ยมิติเสียงออกมามันจะค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งชั้นของเสียงไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ที่เป็นคลาสสิกนะครับก็จะเบาหน่อยกีตาร์โซโล่ก็จะเด่นขึ้นมาหน่อยซึ่งไอเสียงพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับลำโพงทั่วไปหรือไม่ได้เกิดขึ้นกับหูฟังแบบ in-ear แบบปกติที่เราเคยรีวิวกันนะครับเพราะว่าหูฟังแบบครอบใบหูเนี่ยมันประกอบไปด้วย driver เสียงที่อยู่ด้านในหลายชิ้นและมีขนาดที่ใหญ่มากๆทำให้เราได้ยินมิติเสียงพวกนี้ได้อย่างชัดเจนมากกว่าปกตินะครับการได้ยินมิติเสียงดีๆการ balance ดีๆเนี่ยมันก็เสมือนกับการนั่งอยู่กลางวงนักดนตรีอย่างไรอย่างนั้นเลยนะคือเราจะรู้ได้เลยว่ากีตาร์อยู่ฝั่งซ้ายเบสอยู่ฝั่งขวาหรือบางวงอาจจะสลับกันเบสเอามาอยู่ฝั่งซ้ายกีตาร์ไปขวาอะไรประมาณนั้นนะครับรวมๆแล้วถ้าเอาไปใช้ฟังเพลงผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมนะไม่มีใครเด่นกว่าใครผมจะให้คะแนนในเรื่องของแต่ละย่านเสียงเนี่ยเป็นตัวเลขละกันนะครับเต็มห้าคะแนนเริ่มจากเสียงแหลมเอาไปสี่ครับเสียงกลางเอาไปสี่ครับเสียงทุ้มหรือว่าเสียงเบสเนี่ยเอาไปแค่สองพอเพราะว่าย่านเสียงนี้เนี่ยไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลยนะครับมันจะเบาบางมากๆแต่ว่าข้อดีนะคือถ้าเกิดว่าเราเอาไปฟังเพลงนานๆแบบหลัก สามสี่ ชั่วโมงอ่ะมันไม่อุดอู้หูดีนะครับคือมันฟังได้สบายๆยาวๆเดี๋ยวเราไปดูต่อที่รุ่นสีดำครับเสียงเนี่ยค่อนข้างหนักไปทางย่านเสียงต่ำเสียงทุ้มซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องดีหากใครต้องการใช้งานยาวๆเพราะว่ามันอึดอัดมันรู้สึกว่าเหมือนถูกขังเอาไว้อยู่ในเนี้ยเพราะว่ามันปิดหูเราไปหมดเลยถูกต้องไหมฮะซึ่งถ้าเกิดว่า เราเนี่ยไม่ได้ชอบเสียงทุ้มไอ้รุ่นสีดำเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบฟังเสียงเบสหนักๆโอ้รุ่นนี้จะชัดเจนมากๆซึ่งมันก็จะกลบย่านอื่นไปหมดเลยเนาะเสียงแหลมเสียงกลางมันถูกตัดทอนไปเยอะมากโดยรวมผมสรุปว่าถ้าฟังเพลงใช้สีขาวเหมาะกว่าถ้าชอบดูหนังใช้สีดำเหมาะกว่าถ้าเกิดว่าใช้เล่นเกมเนี่ยใช้สีไหนก็ได้นะครับเพราะว่าทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแปดหกแปดเจ็ดเนี่ยมิติเสียงมันดีเหมือนกันนะครับมันต่างกันแค่ในเรื่องของย่านเสียงที่ไม่เหมือนกันมีเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนะครับเราให้คะแนนกันเลยดีกว่าเต็มห้าเหมือนเดิมเสียงแหลมเอาไปสองครับเสียงกลางเอาไปสองครับเสียงทุ้มอยู่ประมาณสัก สามจุดห้า แล้วกันผมสรุปสั้นๆในเรื่องของความรู้สึกในการเอาหูฟังไปฟังเสียงเพลงประมาณนี้ครับเอาล่ะเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการทดสอบแบบคร่าวๆให้ดูนะครับว่าเสียงจากไมค์เสียงจากหูฟังของทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นอย่างไรผมบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ จี บี หรือว่าตัวเรียบหรูเนี่ยราคาต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของการรับประกันก็ยึดหลักตามที่เขาตั้งใจเอาไว้สองปีเสียเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของราคาการจัดจำหน่ายนิดนึงนะครับเริ่มจากรุ่นที่เป็นตัวเรียบหรูดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำจริงๆราคาห่างกันแค่ไม่กี่บาทนะครับเอาเป็นว่าราคาหลักๆคือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทครับช่วงนี้ราคาลดพิเศษเลยเพราะว่าเป็นเทศกาล Payday นะมีโปรจนถึงวันที่แปดธันวาคมเพราะฉะนั้นคุณรีบดูรีบไปซื้อสำหรับอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นที่เป็นไฟ อาร์ จี บี รหัส เอ็ม เอช แปดสิบเจ็ด หรือรุ่นที่ผมถืออยู่เนี่ยอันนี้ผมขอเชียร์พิเศษเพราะว่ามันเท่มากราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่หกร้อยสี่สิบสองบาทแปลกมากๆรุ่นนี้ผมบอกแล้วว่าเท่กว่าแต่ราคาถูกกว่าอยู่ในช่วงโปรโมชั่น Lazada Payday เช่นเดียวกันนะครับถึงวันที่แปดเหมือนเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยทั้งสองรุ่นนี้มีโปรส่งฟรีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสนใจรีบไปตำรีบไปซื้อกันได้เลยนะครับลิงก์ในการสั่งซื้อนั้นผมจะใส่ไว้ใต้คลิปอยู่แล้วมีทั้งในฝั่งของ Shopee Lazada สังเกตให้ถูกต้องนิดนึงนะครับว่าร้านที่จัดจำหน่ายเนี่ยเป็นร้าน Gadget Villa หรือเปล่าถ้าไม่ใช่การรับประกันไม่เหมือนกันนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีหูฟังที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมโอเคไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ